ใช้พื้นที่ปลูกฟักทองเพียงแค่หนึ่งงาน แต่กลับสร้างเงินแสนให้กับพี่นิวัฒน์โพสาวังพี่โต้ง และพี่อุทุมพรพรหมจอมหรือพี่มด เจ้าของสวนกระเลิงผักเทิงภูที่บ้านบัวตำบลกุดบากอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครได้เป็นอย่างดี ซึ่งฟักทองที่ปลูกเป็นฟักทองพันธุ์ใบเตยแปดริ้ว โดยจะปลูกฟักทองแบบเน้นขายเมล็ดพันธุ์มานานกว่า 5 ปีแล้วค่ะ พี่โต้งบอกว่าในพื้นที่มีการปลูกฟักทองอยู่แล้ว จึงอยากหาความแตกต่างด้วยการนำฟักทองพันธุ์ใหม่ๆ เข้ามาทดลองปลูก
ศึกษาอยู่ในกลุ่มฟักทองและพืชตระกูลแตงแห่งชาติ ก็เลยมีสายพันธุ์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือสายพันธุ์ฟักทองที่มีกลิ่นใบเตย เรียกว่าใบเตยแปดริ้วครับ
ตัวนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะพอเวลาเรานึ่งออกมาเนี่ยคือกลิ่นหอมฟุ้งใบเตยทุกคนเข้าใจว่าเอ้ยเรา ต้องทำฟักทองที่ใส่ใบเตยลงไปแน่นอนอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือตั้งแต่เขาเริ่มเป็นต้นอ่อนเนี่ยเขาจะยอดเขาอ่ะจะเริ่มมีกลิ่นใบเตย
เริ่มมีกลิ่นแล้ว อาจารย์ท่านหนึ่งอยู่ที่ฉะเชิงเทราสวนแปดริ้ว ชื่ออาจารย์สรวิทย์เป็นผู้คลั่งไคล้ฟักทองปลูกฟักทองเกือบทั่วทุกมุมโลก มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีเพื่อนแกคนหนึ่งส่งฟักทองใบเตยมาจาก
ค่ะ
ฮ่องกงครับ แกก็ไม่เชื่อว่าฟักทองอะไรจะมีกลิ่นใบเตย แกก็เลยเอามาพัฒนาสายพันธุ์แล้วก็ปลูกเป็นใบเตยแปดริ้ว จนถึงทุกวันนี้เกือบ10 กว่าปีแล้วครับ
การปลูกตรงนี้ปลูกนิดเดียวเองปีหนึ่ง
หนึ่งงาน
เราใช้ พื้นที่แค่หนึ่งงาน
หนึ่งงานแต่เห็นบอกว่าหนึ่งงานคุณผู้ชมทำเงินได้หลายแสนบาทต่อรอบ
ใช่ค่ะเพราะว่าที่นี่จะขายฟักทองอย่างลูกเนี้ยเราจะขายกิโลละ80 บาทถึง100ลูกนึงก็จะประมาณ4 กิโลได้
ค่ะ
แต่มันได้แสนได้ไง
แต่เราสามารถเพิ่มมูลค่าให้มันได้เพิ่มขึ้นมาอีกก็คือการขายเมล็ดที่นี่จะขายเมล็ดฟักทองอยู่ที่เมล็ดละ10 บาท
ฟักทองใบเตยแปดริ้ว มีลักษณะผลเรียวยาว มีกลิ่นหอมคล้ายใบเตย เนื้อแน่นเปลือกบาง เหนียวมันหวาน การปลูกจะปลูกฤดูหนาวช่วงต้นปีประมาณมกราคมถึงกุมภาพันธ์ การบำรุงจะให้น้ำ 1-2 วันเป็นแบบระบบน้ำหยดประมาณ 10 นาทีค่ะ บำรุงด้วยปุ๋ยคอก เคล็ดลับการปลูกฟักทองก่อนจะเก็บผลผลิต 1 เดือน จะรดน้ำอาทิตย์ละ 1 ครั้ง เพื่อให้ฟักทองได้เนื้อที่แน่นค่ะใช้เวลาการปลูก 3 เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตได้ พื้นที่ 1 งานสามารถให้ผลผลิต 70-100 ลูกค่ะ
ก็คือให้น้ำตามความจำเป็นปุ๋ยแทบไม่ให้เลยครับ เพราะว่าเชื่อว่า พืชที่มาจากออร์แกนิกเขาจะผลักดันคุณสมบัติของเขาออกมาเต็มที่ โดยที่อย่าไปเอาปุ๋ยให้เขามากจนเกินความจำเป็นครับ เดี๋ยวรสชาติเขาจะเพี้ยน อันนี้ก็เลยเป็นเทคนิคลับในการคว้าแชมป์
ค่ะ โอ้โห
ฟักทองจะยุ่งยากนิดหนึ่งตอนช่วงแรก จะมีแมลงศัตรูพืชเขาเยอะครับ ที่นี่ก็จะดู เป็นรายๆตัวไป ถ้าเกิดว่ามันเอาไม่อยู่จริงอาจจะต้องใช้พวก ชีวพันธุ์บิวเวเรีย เมตาไลเซียมในการช่วยบ้างครับ แต่ที่นี่แทบจะไม่ได้ใช้เลยว่าให้ธรรมชาติเขาดูแลกันเองครับ
คุณผู้ชมคะวิธีการสังเกตว่าสามารถเก็บฟักทองได้หรือยังนะคะให้ดูที่สีผิวของฟักทองจะมีสีน้ำตาลแล้วก็จะมีฝ้าขึ้นขาวๆแบบนี้ก็คือเก็บได้แล้วแล้วก็บริเวณขั้วเนี่ยก็จะออกสีเหลืองสีน้ำตาลแบบนี้คือตัดได้เลยซึ่งเทคนิคการตัดเราก็จะเหลือขั้วไว้เยอะๆหน่อยแบบนี้นะคะจะสามารถเก็บได้นานนะคะฟักทองอยู่ได้ถึง3 เดือนเลยละค่ะเนี่ยค่ะ
หลังจากเก็บฟักทองมาแล้วก็จะนำมาแกะเมล็ดนำไปล้างแล้วตากในที่ร่มแบบแดดลำไรประมาณ2 วัน
มีแมลงวันด้วยอย่านะ
จึงนำไปบรรจุซองขายได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะการปลูกฟักทองเนี่ยถ้าปลูกแล้วเน้นขายผลอาจจะได้ผลละแค่หลักไม่กี่ร้อยบาทแต่ถ้าขายเมล็ดแบบนี้ต้องบอกว่าผลหนึ่งเนี่ยตกหลายพันบาทเลยใช่ไหมคะพี่มด
ประมาณ 2,000 บาทค่ะ
2,000 บาททำไมของเราถึงเมล็ดเราถึงขายดีคะพี่
เราประกวดชนะเลิศค่ะเป็นฟักทองที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย
อืม อื ม
ค่ะแล้วทีนี้มีลูกค้าเนี่ยมีความต้องการค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ
inbox มาเราเพิ่งเปิดรับออเดอร์ประมาณ1อาทิตย์ตอนนี้ยอดจองอยู่ที่ประมาณ50,000
อืม
บาท
ค่ะ
ค่ะเรียบร้อยแล้วก็คือไปเรื่อยๆจนกว่าผลผลิตของเราจะหมด
ค่ะต้องบอกว่ามีรางวัลการันตีเป็นรางวัลอะไรนะพี่โต้ง
เป็นรางวัลชนะเลิศประจำปี 2565 ครับเป็นเลิศรสแห่งสยาม
อืม ตรงนี้ยอดขายแต่ละเดือนขายได้เท่าไหร่พวกเมล็ดฟักทองอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นรอบเราจะทำปีละ1รอบก็ใช้เวลาประมาณ3เดือน
อืม
ค่ะจะได้อยู่ประมาณแสนถึง200,000ค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้มีคนสั่งจองเมล็ดไว้แล้วไม่พอขาย
ใช่ค่ะไม่พอขาย
ครับยังไม่ทันได้เริ่มผ่าเลย
ค่ะ
<laughs> จอง pre-order ไปแล้วครับ
ค่ะลูก
ขายดีมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เมล็ดตรงนี้พอมีเมล็ดแล้ว มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะเนื้อมันเหลือถูกไหมเอา
ใช่
ครับ
ไปทำอะไรต่อพี่
ค่ะ ก็ที่สวนจะเอามาแปรรูปเป็นน้ำฟักทอง
อืม
นะคะน้ำฟักทองที่สวนเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นตรงที่เราจะเอาเปลือกเขา นึ่งไปด้วย
อืม อืม
ค่ะตรงเนื้อเปลือกเนี่ยค่ะเขาจะเอาไว้ลดน้ำตาลในเลือดมันจะไปเหมือนกับทำปฏิกิริยากับอินซูลินให้เขาออกมาทำงานเพื่อเก็บน้ำตาลออกจากร่างกายแบบนี้ค่ะ
อื ม อืม ค่ะ ก็คือมีประโยชน์ต่อร่างกายนั่นเองนะคะ
ใช่ อย่างลูกหนึ่งจะสามารถทำน้ำฟักทองอันนี้คือขายขวดละ35บาทที่สวนค่ะ3ขวด100ก็ลูกหนึ่งเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ700บาท
อืม
น้ำฟักทองขายในราคาขวดละ 35 บาทเน้นขายในพื้นที่ ส่วนเมล็ดพันธุ์ฟักทองขายเมล็ดละ 10 บาทจัดส่งทั่วประเทศขายผ่านทางเพจ Facebook กะเลิงผักเทิงภูค่ะ ฟักทองใบเตยแปดริ้วจะนิยมนำไปนึ่งรับประทานค่ะ เนื้อจะหวานไม่มีเส้นใย ช่วงขอบเปลือกจะยิ่งมันเปลือกบางและจะมีกลิ่นที่หอมค่ะ สวนกระเลิงผักเทิงภูแห่งนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสกลนคร ในการส่งเสริมเรื่องการพัฒนาต่อยอด สร้างรายได้กับเกษตรกรในพื้นที่ และการพัฒนาสายพันธุ์
สำหรับสภาเกษตรกรนะครับจังหวัดสกลนครเนี่ย เราก็มีความยินดีมากๆนะครับที่เราได้มีเกษตรกรรุ่นใหม่ๆนะครับที่มีความสามารถนะครับที่จะพัฒนาเรื่องของฟักทองนะครับแล้วก็ทางสภาเกษตรกรนี่ก็เล็งเห็นถึง แนวทางนะครับที่จะพัฒนาต่อไปก็คือเรื่องของเรามองเห็นว่าอันนี้ถ้าเราส่งเสริมก็จะสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็น ปลูกเป็นพืชหลังนานะครับแล้วก็เรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยแล้วก็ถือว่าเป็นของดีอย่างหนึ่งของจังหวัดสกลนครนะครับที่จะต้องสร้างการรับรู้ให้คนทั่วไปได้รับทราบนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้สร้างเป็นรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นของเกษตรกรในจังหวัดสกลนครต่อไปครับ
ไปมีส่วนร่วมในการสืบทอดสายพันธุ์ฟักทองไทยครับแล้วก็ร่วมกันพัฒนาฟักทองไทยให้มัน มีคุณภาพแล้วก็ก้าวไกลไประดับโลกเลยครับก็เลยสนุกกับการทำแล้วก็จะทำ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ ทำน้อยได้มากคือสิ่งหนึ่งที่เรายืนหยัดมาตลอดครับฟักทองใบเตยแปดริ้วเป็นฟักทองตัวใหม่ที่คนยังไม่ค่อยรู้จักแต่เขามี ความดีในตัวของเขาครับมีกลิ่นใบเตยมีรสชาติที่แปลกใหม่ดังนั้น เราทำน้อยๆแต่มันจะทำให้สิ่งที่เราทำแล้วมันคุ้มค่าก็เลยน่าจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ทำให้เกษตรกรรุ่นใหม่ หันมาสนใจฟักทองตัวนี้ครับ
มีลูกขายมีเกษตรกรที่เข้ามาทำวิสาหกิจชุมชนด้วยเราก็ให้ลูกขายไปดูแลแล้วเราก็ไปตรวจแปลงไปช่วยแล้วก็รับซื้อคืนแบบนี้ค่ะเป็นการช่วยเหลือชุมชนด้วยแล้วก็เราสามารถเอาแค่ฟักทองธรรมดาเนี่ยมาแปรรูปแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับมันได้
นอกจากจะปลูกฟักทองสายพันธุ์ใบเตยแปดริ้วแล้ว พี่โต้งกับพี่มดยังทดลองปลูกฟักทองสายพันธุ์ใหม่ๆ ทั้งไข่มันลืมผัวที่มีผิวเรียบเนื้อเนียนมัน พันธุ์ไข่ลายนำไข่มันลืมผัวผสมกับฟักทองพื้นบ้าน และพันธุ์ล่าสุด ไข่เตยนำไข่ลายผสมกับใบเตยแปดริ้ว ซึ่งการคิดค้นทดลองผสมพันธุ์ฟักทองพี่โต้งบอกว่าเป็นสิ่งที่สนุกและก็ตื่นเต้นค่ะ และจะไม่หยุดพัฒนาสายพันธุ์ฟักทอง เพื่อสร้างความแตกต่าง และเป็นทางเลือกใหม่ในการสร้างรายได้กับเกษตรกรต่อไปค่ะ